คนบ้านโป่งกลับเข้าบ้านโป่งช้านะ
ในฮิตาชิทำขบวนนะครับวันนี้หมายเลข 4511 มาตามเวลาเลยด้วยฮะ
อีก3 คันครับ3 คัน 2 คัน คันเดียวครับคันเดียว
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
หยุดได้ครับ167 หยุดได้
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 ต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Kantang ผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี
167 วิ่งเดี๋ยวรอ
สถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
5 6
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
เมื่อก่อนเวลาอยู่ประมาณ 3 นาทีด้วยนะครับ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
ออกขวาหนึ่งเบรกครับ
ใต้กันเลยลูกใต้
ขอขอบคุณค่ะ
ก็เรียบร้อยเบี่ยงขวา
167เรียบร้อยครับออกได้ครับ